ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณ รสชาติเด็ดไม่ต้องง้อเครื่องปรุง หากพูดถึงอาหารในย่านปากน้ำที่นี่มีร้านเด็ดร้านดังที่ซ่อนตัวอยู่เพียบ เหล่าบรรดาสายกินทั้งหลายเตรียมปักหมุดกันได้เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเจ้าอร่อยที่มาเปิดบริเวณถนนสายลวด แน่นอนว่าคุณจะได้เต็มอิ่มกับเมนูก๋วยเตี๋ยวที่หลากหลาย
และตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเจ้าอร่อย ที่ตั้งอยู่บนถนนสายลวดตำบลปากท้ายบ้าน กับความอร่อยที่คนชาวปากน้ำการันตี เพราะมีรสชาติดีแบบที่ไม่ต้องปรุงกันนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเมนูหม้อไฟจัมโบ้เนื้อหมูคุโรบุตะสไลด์ที่มาพร้อมกับเส้นให้เลือกถึง สามถึงห้า แบบ โดยสามารถเลือกได้ว่าอยากจะทานเส้นอะไร เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เป็นหนึ่งเมนูที่ขายดีประจำร้าน นอกจากนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมที่มีทั้งหมูคุโรบุตะ เนื้อใบพายสไลด์ ลูกชิ้นที่จัดมาแบบล้นชาม เพราะความสุขของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุด ใครอยากลองมาชิมหม้อไฟ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และติดตาม Facebook Fanpage ได้ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เก้า สอง สอง สี่ หก ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ